เห็นแววตาอ้อนวอน ได้โปรดพูด
ไอ้แจ็คตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
ไปดูผมโพสต์
กระต่ายน้อยเหี้ยน่ารักจัด
มันเจอผมชั่วโมงนึงอ่ะโคตรโหดเลยคนเนี้ย
ของกูยี่สิบสามนาทีอ่ะ
มันเจอผมชั่วโมงนึงอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้เหี้ยโอ้โหดูแขนเหี้ยอะไรโผล่เป็นก้อนเลยสัตว์
เหมือนเกย์อะเดี๋ยวเลยด้วยกันอ่ะ หือ
เหี้ยตะกี้เราพลาดเว้ยเหี้ยไปพลาดติดซอก
ผมได้เล่นครับลุงผมยอมรับเลย
อืมกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ถ้ามึงเห็นจริงมึงต้องไปเขามึงเว้ยไอ้เขาไอ้ข้ามน้ำอีกฝั่งหนึ่งไปโคเคส ไอ้พวกมันปะ ไอ้พวกไหน พวกไหน
พี่ดิไดไดมอนเฮดครับ
อ๋อ
เอ
แล้วมันเฮดครับ
ไอ้สัตว์ อ๋อ
อ
พี่ใจเย็นครับพี่
มึงโดนคดีอะไรอ่ะ
กระต่าย
อุ้มอุ้มครับอุ้มครับ
กระต่ายแถวนี้ดุจังเลยอุ้มครับนี่ตอนนี้ผมกำลังฝึกอุ้มกันแล้วไม่ต้องห่วง
เอเจของจริง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
แต่เอาจริงๆผมไฟ
รถรถรถไม่ไหวครับลุงรถมันปัด
รถรถไม่ไหวแต่ไฟไหวตลอดครับ
เจเจ
ว่าผมจะให้ลุงจูนให้อ่ะ
ซิกซิกเฮียมันก็แค่นั้นใช่ไหม
ใช่
ไอ้เฮียของจริงว่ะมึงตบแบบว่า top สองของ e-sport อ่ะ
เฮ้ยเกินไปเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เกินไปเปล่าเราเกินไปเปล่าดับเบิลเฮมเกินไปเปล่า
ไอ้เฮียมันเกินไปป้ามึงเป็นโนหนึ่งเลยไปเนี่ยมึงเป็นโนหนึ่งเลยเนี่ยไอ้เฮียแทนดูไว้เลยเนี่ยไอ้สัตว์ ขนาดไอ้ไอ้บอลยังไม่มานะเนี่ยไอ้ตั้มมายัง
ไอ้ตั้มน่าจะรอ
ยังยังยัง
โอ้ขนาดลูกพี่มึงไม่อยู่ต้องสองคนแต่พวกมึงเอาอยู่ไอ้เฮียของจริง
ยังเป็น
เกินไปหรือเปล่า
ใช่ โอ้โหมันมันเออมึงก็อวยเกินแต่ผมก็บินขึ้นมานะออกคุกแล้ว
เอางี้ไหม วันหนึ่งกูให้ยืมสามสี่ล้านหนึ่ง
นะ
วันละล้าน
ยืมแท็กด้วยอ่ะยืมแท็กด้วย
เฮ้ย
ใช่หรอ
สองคันได้ไหมครับร้านหนึ่ง
ใช่
น่าสนอยู่นะ
ผมไม่ค่อยมีเงินเลยอะ
สองคันสองคันล้านหนึ่งอ่ะสองหนึ่ง
วันละล้าน
ได้ไหม
สองคัน
วัน
วัน
นะสองคัน
วันละล้าน
ละล้านสองคันได้ไหม
ไม่คันเดียว
เอาคันเดียว
สองคันก็สองล้าน
ไอ้ยน่าสนใจนะถ้าอุ้มมันหายได้นี่กูบอกเลยนะมันแผ่วเลยนะ
เออแต่แท็กก๊อตจริง แค่มึงแค่นายขึ้นไปขับนายก็รู้แล้วว่ามันประสิทธิภาพดีแค่ไหน
ใช่ ไอ้เฮียสามสี่กูอ่ะคนอื่นอุ้มกูอ่ะได้ทุกคนไอ้เฮียสามสี่มันแรงจริงมันโกงมันเป็นรถโกง
ใช่ อืม
น่าสนนะน่าสนนะพี่อีก
เลี้ยวเป็นเลี้ยวเลิฟเป็นเลิฟอ่ะ
เออ
ผมอยากลองว่ะ
น่าสนนะ
อุกะอุกะเลย
ถ้าแบบวันหนึ่งแล้วแล้วเราไฟท์มึงก็รู้ถ้ามันรู้อ่ะมันไม่เข้ามาให้พวกมึงตีหรอกใช่ไหม
มึงไอ้มันมีคนนึงเคยขับสามสี่กูนี่ไดมอนเฮดไอ้บอลก็เคยขับไอ้บอลยังบอกว่าสุดยอดเออ
ไอ้บอลเคยครับ
สมพีไง
โอ้
เออไอ้สมพีเคยขนาดแบบคนไม่เคยอ่ะไอ้เฮียยังแบบหลุดอ่ะหลุดกระจายตำรวจทั้งสอนออ่ะ
ลุง
เฮีย
จริง
ถ้าเราอุ้มได้สักสองคนเนี่ยก็คุ้มแล้วนะล้าน
สองโค้งให้สองโค้ง
ใช่
หนึ่ง
ให้สองโค้งหายเลย
คุ้มคุ้ม สองโค้งจริงหายอาวันตามไม่ทันสามสี่กูทางตรงอ่ะคือ
หายเลย จริง
ไอ้มัดแตงคันใหม่อ่ะยังไงก็ไม่ได้เกาะสามสี่เว้ย
ใช่ ถูก
แล้วแล้วรถคันใหม่ของลุงมันแรงไหมอ่ะ
ได้กูปล่อยเช่าเหมือนกันแรงแรงเท่ากับสามสี่เลยใช่
ใช่เหรอ
จูนเต็มระบบทุกคันจูนเต็มระบบทุกคันอะ
เอ๊ะก็ตึงอ่ะ
ในระบบด้วยกัน
เฮีย
แต่ว่าไอ้แจ็คไปออกคุกไปมึงออกเป้ามึงออกเป้าไปดิ ไอ้ยค่าออกค่าออกค่าออกคุกร้องเพลงให้กูฟังเพลงหนึ่งเลย
เออขอขอขอก่อนเลยขอก่อนเลย
ได้ครับได้ได้
อ่าขอก่อนเลย
ขอก่อนเลย
ได้
ไอ้แจ๊คเอาเพลงอะไรแจ๊คแจ๊คเอาเพลงอะไร
อ่าเพลง
เอาเอาเพลงไอ้นี่ก็ได้อ่าร้องร้องเพลงแนวไหนบ้างครับ
ส่วนส่วนมากจะเป็นแบบพวก Body Big Ass Beautiful อะไรอย่างเงี้ย
เพลง Rebirth Life เอ้ยเพลง Rebirth ได้ไหมเฮ้ยวัดใจเขาอยากเพลงวัดวัดใจวัดใจวัดใจ
พี่โบ๊ท ได้ครับได้ได้วัดใจนะ
วัดใจวัดใจ
วันละครังร้องเพลงวันละครังได้ปะวันละครังอะไร
วัดระฆังวัดพระสิงห์ก็ได้ครับอันนั้นนะ
อะไรเงี้ย ขอทันทีวัดใจก็ได้ครับวัดใจก็ได้ครับ
<laughs> ไม่ใช่หยอก หยอกหยอก มา
มาแล้วมาแล้วแต่มาแล้วแต่มาแล้ว ฟังเพลงก่อนเราชิลชิล นี่ช็อตนี้ลง TikTok เลยดาวดังนี่ดาวคนต่อไป
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน เมื่อสิ่งที่เขาฝันมันน่ะไม่ได้เป็นใจหวัง ถึงมือไม่พายเธอไม่เท่าเธอรามน้ำ จะคิดดูให้ดี คิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป ถึง ไม่มีคำว่าสู้ ว่าได้แต่ใจถึง จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะ ฝ่าไป
โอ้โห
ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะ ฝ่าไป
ไอ้เหี้ยแล้วก็รอไปเหอะบีบแต่ไปเหอะ
ไอเตี๋ยวเพลงอะไรเตี๋ยวเพลงอะไรไอเตี๋
บอกรีบออก
เอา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 เข้าเข้าเข้าคุก
ยวเพลงอะไร เอาเพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไรอีก
เพลงอะไร
ไอแจ๊คเอาเพลงอะไรอีก
ไม่รู้
เอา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 หยุดคิดไม่ได้ครับ
โหน่าจะ ใหม่ไปหรือเปล่าครับ
อ่าเอาเพลงของ
กูชอบมึงวะกูเห็นเพชร
อ่า
แบบประมาณแบบพวกร็อกเก่าๆนี่น่าจะได้อยู่ครับแบบ
กูร้อยบิดนะครับ
Big Ass Silly Fools ใหม่ก็ได้นิดนึงครับแคสได้อยู่ครับ
แคส
หมดห่วงครับขอหมดห่วงอ่ะ
บางเพลง หมดห่วง ได้ครับ
ตั๊กสิริพรอ่ะ
ได้ครับหมดห่วงเนาะ ได้แต่
อืม
ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น
เยี่ย
โหย
เราจะคุยกันทั้งคืนจนจบฟ้าสาง ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่าง ที่อยากให้ตกให้ลงไปทุกอย่างในใจ ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ ไม่เจอแล้ว สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังยำโอ้ ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป ปล่อยความเจ็บร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉัน ก็โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป แต่เธอจะรู้ และจะเห็นแววตาอ้อนวอนได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไปไม่ขวางทางไกลไม่แค้นในใจจะคิดยังไงจะมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิ้นรักฉัน หมดห่วงแล้ว
เฮ้ยตีไม่ต้องออกคุกแล้วไอ้เหี้ยฟังเพลงดีกว่า
ขอเป็นไอ้นี่แล้วกันนะขอเป็นเอ่อเป็นอย่างพวกแบบ แม็กแม็กเจนมาละได้ไหม
อย่างสิว่าคายโอ้โหแล้ว
แม็กเจนมานะได้เพลงวาย
เอาเพลงวายก็ได้ครับ
เอาผิงไฟอ่ะอยากฟังผิงไฟอ่ะ แม่จะยืนบางมือ
ใครหอนวะไอ้เหี้ย
เสียงน่าจะเสียงน่าจะเหมาะอยู่นะเสียง
<laughs> ใครหอนโอ้โหโคตรแรง
เสียงน่าจะเหมาะอยู่นะ
ที่ฉันไม่ลืมเรื่องเรา แบบนี้แล้วมันจะผิดหรือเปล่า เรื่องรถที่เคยลิ้มลอง และรักตั้งแต่แรกเจอ ก็รักก็คือรัก จะลบยังไงก็คงไม่จาง ดึงเปลี่ยนไว้ ให้เป็นน้า เปลี่ยนฉันให้ไม่รักเธอคงไม่ได้ จากนี้ ไป คือแม้เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน และฟ้า อาจต้องล่มสลาย สุดท้ายคงเข้าใจ แต่ฉันนั้นที่ยอม ยอมให้เธอไป
ฮัลโหล
ยอมมีน้ำตายอมเสีย
มึงไปเลเบลกันเลย
ใจ และความรักข้างใน
มึงไปรวมเลเบลกันเลยไอ้เหี้ยในนี้เขากูไล่อีกนานอ่ะ
มันคงลบไม่ได้ เธอที่ไว้ยังไงก็ยังอยู่อย่างนั้น ครับประมาณนี้นะพี่นะ
ไปไปเราไปแหกคุกกันดีกว่าไป
ครับ เดี๋ยวผมจะออกแล้วครับเหลือสองสามนาที
โอเคโอเค ไอ้แจ็คไปก่อนกูเลย เจอกันเจอกันเจอกันครับ
ดูเขาน่าจะไปแล้วหรือเปล่าแล้วเขายังไม่ไป
ไปที่อะไรสัตว์
ฉันไม่ลืมเรื่อง
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ G T I อีกอู้อู้ get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like you king feel like this this นี่บราวเมือง Familiecity อ่ะ J K real อ่ะ for you wanna be อ่ะ get it มาได้ rich อ่ะ we the family อ่ะ
แค่กูเลี้ยวสับแบบโนรีพวกมึงอยากจะเกิดไอ้สัตว์ไม่อยากจะโชว์อีกลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีกเขาว่า